กิจกรรมเสริมประสบการณ์ หน่วยวันแซนโดนตา ชั้นอนุบาลปีที่ สองทับหก โรงเรียนอนุบาลสุรินทร์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตหนึ่ง
สวัสดี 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 แสนยินดีที่มาพบกัน วันนี้เธอกับฉันมาพบกัน สวัสดี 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 แสนยินดีที่มาพบกัน วันนี้เธอกับฉันมาพบกัน สวัสดี สวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆ เรามาพบกันเช่นเคย สัปดาห์นี้คุณครูก็มีหน่วยการเรียนรู้เรื่อง วันแซนโดนตามาฝากเด็กๆนะคะ ค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วคุณครูนะคะก็มีความรู้เกี่ยวกับวันแซนโดนตา ว่ามีที่มาอย่างไร มีความสำคัญอย่างไรกับชุมชนของเรานะคะ วันแซนโดนตาเป็นวันสำคัญนะคะของชนพื้นเมืองนะคะในจังหวัดสุรินทร์ก็คือชนชาวเขมรและชาวกุย ชาวกุยก็คือชาวสวยนะคะค่ะค่ะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ
ที่มาและความสำคัญของวันแซนโดนตา ประเพณีแซนโดนตาคืออีกประเพณีหนึ่งที่มีความสำคัญและปฏิบัติสืบทอดติดต่อกันมายาวนานนับพันปีของชาวเขมรพื้นเมืองจังหวัดสุรินทร์ที่แสดงออกถึงความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ ความรัก ความผูกพันของสมาชิกในครอบครัว เครือญาติ รวมถึงชุมชนต่างๆ โดยจะประกอบพิธีกรรมตรงกับวันแรม สิบสี่ ค่ำเดือน สิบ ของทุกปี เมื่อถึงวันแรม สิบสี่ ค่ำเดือน สิบ สายเลือดลูกหลานชาวพื้นเมืองเขมรสุรินทร์ที่ไปทำงานหรือตั้งถิ่นฐานที่อื่น ไม่ว่าจะใกล้หรือไกล ต่างพร้อมใจกันเดินทางกลับมารวมญาติ เพื่อทำพิธีแซนโดนตาอย่างพร้อมหน้าพร้อมตากันทุกหมู่บ้าน คำว่าแซนโดนตา มาจากแซน หมายถึง การไหว้ การบวงสรวง โดนตา หมายถึง การทำบุญให้ยายและตา ปู่และย่า หรือบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว คำว่าโดน เป็นภาษาเขมร ใช้เรียกยายหรือย่า ส่วนตาใช้แทนเรียกตาและปู่ การเตรียมอุปกรณ์เครื่องเส้นไหว้ การเส้นไหว้ศาลปู่ตาประจำหมู่บ้าน การเส้นไหว้ศาลพระภูมิประจำบ้าน การประกอบพิธีกรรมแซนโดนตาที่บ้าน การประกอบพิธีกรรมบายเบนหรือว่าเครื่องเส้นไหว้ การประกอบพิธีกรรมที่วัด ประกอบด้วยอาหารคาว อาหารหวาน ผลไม้ เครื่องดื่ม
จนเอาเอนาให้รีบมาไวไว พ่อแม่ดีใจ
ค่ะ ต่อไปเรามาดูนะคะว่าอาหารคาวมีอะไรบ้าง อาหารคาวก็ได้แก่ ปลานึ่ง ปลาย่าง หมูย่าง ไก่ย่าง แกงกล้วย ต้มยำไก่ ลาบหมู ไก่นึ่ง ซึ่งไก่นึ่งต้องเป็นไก่ที่เอานึ่งทั้งตัวนะคะ แล้วเอาเครื่องในออก
ไงโดนตาโมดัลตีดนาเฮย เจ้ากูนเจ้าเสรเจ้านะก็เบยก็เบย เจ้าท่าโมเวย โมเวย
ค่ะ ต่อไปเราก็มาดูอาหารหวานนะคะว่ามีอะไรบ้าง อาหารหวานได้แก่ ข้าวต้มใบมะพร้าว ข้าวต้มมัด ขนมเทียน ขนมนางเล็ด ขนมชก หรือขนมดอกบัว ขนมโกรย ข้าวกระยาสารท ขนมกันเตรียม ขนมกันตาราง ค่ะ ส่วนเครื่องดื่มนะคะ ก็จะมีตั้งแต่น้ำเปล่า เหล้าขาว น้ำอัดลม เหล้าสีต่างๆ เป็นต้นค่ะ ค่ะ ต่อไปก็จะมาดูอุปกรณ์ต่างๆในการเส้นไหว้นะคะ อุปกรณ์ในการเส้นได้แก่ เสื่อหวาย ที่นอน แบบพับ หมอน ผ้าขาว ผ้าไหม ผ้าสโรง อาภรณ์ต่างๆ พาน ธูป เทียน กรวยห้าช่อที่ทำจากใบตองสด ม้วนเป็นกรวย แล้วสอดด้วยธูปและใบตรุย การจัดกรวยห้าช่อก็คือขันธ์ห้า ซึ่งหมายถึงรูป เวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณค่ะ
ត្រាលមុតមង្គុតនវបង្អាកោ កូនចៅបានរីប្រាប់ណាវយាយ
ประเพณีแซนโดนตา มีความเป็นมายาวนานนับพันปีนะคะเด็กๆ ต้นกำเนิดของแนวความคิดประเพณี ก็โดยชาวเขมรพื้นเมือง เห็นแนวทางในการที่จะอุทิศส่วนกุศล ให้แก่ผีบรรพบุรุษ ปู่ย่าตายาย พ่อแม่ ให้ได้รับผลบุญกุศลที่อุทิศไปให้ ทำให้ทุกเวทนาจากบ่วงกรรมมีความบรรเทาเบาลง จึงให้มีการจัดพิธีแซนโดนตาขึ้น และให้มีการสืบทอดต่อๆกันมา ซึ่งเชื่อว่าถ้าในยุคของตนได้ทำพิธีแซนโดนตาให้ผีบรรพบุรุษ ปู่ย่าตายาย พ่อแม่ไปแล้ว รุ่นลูกจะต้องแซนโดนตาให้ตนเหมือนกัน เพื่อให้ลูกหลานต้องปฏิบัติสืบทอดต่อๆกันไปไม่สิ้นสุด เช่น ถ้าญาติหรือลูกหลานประกอบพิธีแซนโดนตาและทำบุญอุทิศให้ ก็จะอวยพรให้ญาติหรือลูกหลานมีความสุขความเจริญ ประกอบอาชีพประสบผลสำเร็จ มีเงินมีทองใช้ แต่ถ้าไม่ทำพิธีแซนโดนตา ก็จะโกรธและสาปแช่งญาติหรือลูกหลาน ไม่ให้มีความสุขความเจริญ ประกอบอาชีพฝืดเคืองไม่ราบรื่น ดังนั้น ลูกหลานของชาวไทยเขมรทุกรุ่น จึงต้องประกอบพิธีแซนโดนตา หรือพิธีกราบไหว้เซ่นไหว้บรรพบุรุษมาตราบจนทุกวันนี้ค่ะ
ค่ะเด็กๆคะเป็นยังไงบ้างคะ เด็กๆได้รับความรู้เกี่ยวกับวันแซนโดนตากันไปแล้วนะคะค่ะคุณครูก็ขอฝากนะคะถ้าเด็กๆคนไหนหรือที่บ้านนะคะได้จัดกิจกรรมวันแซนโดนตานะคะคุณครูขอฝากให้เด็กๆหรือว่าผู้ปกครองนะคะถ่ายคลิปสั้นๆนะคะส่งมาให้คุณครูได้ชื่นชมทางไลน์กลุ่มของเรานะคะแต่ถ้าเด็กๆคนไหนหรือว่าที่บ้านของใครนะคะไม่ได้จัดก็ไม่เป็นไรนะคะเอาที่เด็กๆสะดวกนะคะคุณครูไม่บังคับนะคะเอาที่เราสมัครใจและก็พร้อมนะคะมีความพร้อมนะคะค่ะอย่าลืมนะคะและอีกอย่างหนึ่งก็คือใบงานนะคะใบงานที่คุณครูให้ไปนะคะก็ให้เด็กตั้งใจทำนะคะตั้งใจทำให้สวยงามเราจะได้เอามาส่งคุณครูก็จะได้ตรวจผลงานให้เด็กๆทุกคนเลย ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะเราก็พบกันเพียงเท่านี้พบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะเด็กๆบ๊ายบาย
ណាសិនលឹងណាវកុមាពូលអឺកុំទឿនខោផឹងណាវកុំណាសិនលឹងនេះវកុមាពូ។